สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกแก้วชบาทิพย์นะคะ สวยๆนะนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้นค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะ จับริบเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่ นะคะ นะคะ แล้วเราก็ดึงมาค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดรูถัดมาค่ะ ลอดสองเส้นนะคะ นะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตร จำนวน แปด เส้นค่ะ จับมานะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ มาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ จับตะแคงด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงด้านล่างนะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงไปนะคะ ทะลุลงไปด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นค่ะพับลงมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะคะ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วชบาทิพย์นะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ